คืนนั้นเราเฝ้าโลงศพอาแปะคนเดียวที่ศาลา เสียงแมลงยามดึกกับลมโชยยิ่งชวนขนลุก อยู่ๆเราก็ได้ยินเสียง กึก เหมือนอะไรขยับมาจากโลงไม้โบราณตรงหน้า เราพยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นหนู แต่แล้วโลงทั้งใบก็สั่นขึ้นมาเบาๆ ใจเราเต้นระรัว จ้องมองแทบไม่กระพริบตา คราวนี้ฝาโลงเลื่อนไปเองอย่างช้าๆ เราอ้าปากค้าง ตัวแข็งทื่อ เหงื่อกาฬแตกพลัก เสียงครืดดังขึ้นอีกครั้ง แล้วจู่ๆอาแปะในโลงก็ลืมตาขึ้นมองเรา เรากรีดร้องแล้ววิ่งหนีไม่คิดชีวิต เราไม่เคยกลับไปที่วัดนั้นอีกเลย มันหลอนจนถึงทุกวันนี้ ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง